ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องล้อหมุน Touring ครับผม ตอนนี้วันนี้เราก็กำลังจะเดินทางไปที่ภูทับเบิกนะครับ ออกจากบ้านมาตอนห้าทุ่ม ตอนนี้ก็อยู่รังสิตละ จะมุ่งสู่บางปะอิน รถน้อยครับ ตอนนี้ ตามที่ดูข้อมูลมาก็ตอนนี้ภูทับเบิกเขาให้ขึ้นได้แล้วนะ ก็มีข้อแม้ว่าให้ อ่ามีการฉีดยาไปแล้วหนึ่งเข็ม ข้อแม้ของผมก็ก็ก็ฉีดไปแล้ว ฉีดแอสตราไปเมื่อเกือบสามเดือนที่แล้ว เข็มที่สองผมจะฉีดวันที่สิบห้ากันยายนนี้แหละ มุ่งหน้าสู่สระบุรี คาดว่าฝนน่าจะตกแถวแถวสระบุรีนะ ดูในเรดาร์ของกรมอุตุแล้ว ก็เลยต้องรีบออกก่อน ออกมาเพื่อติดฝน เพราะว่าจะได้ไปถึงอ่าที่ภูทับเบิกเออภูทับเบิกตอนเช้า จะไปดูทะเลหมอก เพชรบูรณ์ก็ตกนะ ดูใน ในในเรดาร์ของกรมอุตุ แล้วก็พรุ่งนี้ก็ตกทั้งวันด้วย ปัญหาคือ ตกทั้งวันด้วย หกสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นอ่ะหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ มาขึ้นเขาตอนฝนตกด้วย ไปเรื่อยๆ อืมหมอกลอยต่ำมาก ตอนนี้เราก็กำลังขี่รถขึ้นภูทับเบิกอยู่นะครับ แวะถ่ายรูป ดูวิวครับ อืมถนนเปียกก็แต่ยังไม่ค่อยลื่นเท่าไหร่นะ คนไม่ค่อยมีหมอกก็มีให้เห็น เดี๋ยวเราไปกันต่อนะครับ แวนขึ้นฟ้า อุณหภูมิตอนนี้ ยี่สิบห้า องศานะครับ ยี่สิบสี่แล้วอ่ะ ยี่สิบสี่ องศา อืมมองทางไม่เห็นเลยเว้ย อื้อหือ เฮ้ย แว่นขึ้นฟ้า ไม่ใช่ฝ้ามันแบบ โอ้โหยมอง เปิดไฟหน่อยนะครับรถยนต์ อืม อากาศเย็นมาก อืม สวนสวรรค์ เดี๋ยววะ อ่ะอยู่ไหนนะ เนี่ยครับ เนี่ยครับก็ขึ้นตรงนี้ใช่ไหมครับ <laughs> ขอบคุณครับ อ๋อนั่นป้ายขาวๆด้วยใช่ไหมครับ กลางไงก็ไม่รู้ดิ เดี๋ยวค่อยๆกาง นี่เต็นท์ของเราเสร็จแล้ว เต็นท์ใหม่แกะกล่อง <laughs> นี่ดูวิวครับ นี่ครับ รีวิวเต็นท์ก่อน เพิ่งซื้อมา กางครั้งแรกเลยเนี่ย เป็น flat back ข้างในมืด ค่อนข้างร้อนนะ แต่มีลม มีที่ช่องระบายลม รูด ที่ระบายลมขึ้นมา ข้างนอกลมดีเลย เดี๋ยวมัดเงาเนี่ย มันต้องรูดอย่างเดียวนะ นี่มันเต็นท์ที่นอนสองคน กำลังดีซื้อมาราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทที่ดีแคทลอน ดีแคทลอน สะดวก น้ำหนักเบา ใส่ ใน U-Box ได้ แต่ถ้าเกิดเอาเต็นท์ใหญ่มานี่ เต็นท์ที่มีมันเต็นท์ห้าคน ห้าหกกิโลได้ อันนี้ก็เป็นช่องระบายลม โอ้ยแดดแรงมากเลยดูแดด <laughs> พระเจ้า ไม่มีร่มให้หลบเลยเนี่ย โอ้ย เดี๋ยวสักพักค่อย หาซื้อของกินชักหิวแล้วกี่โมงแล้วเนี่ย เก้าโมงแล้ว ยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลย อันนี้เป็นวิวจาก ในเต็นท์นะครับ แดดร้อนชิบหาย <laughs> โอ้ย ดูแดด แต่คืนนี้ ฝนแล้วก็หนาวแน่นอน ตอนนี้ก็อยู่ที่ทับเบิกแล้วนะครับ กางเต็นท์อะไรเสร็จเรียบร้อยแล้ว
หนาวหนาวใกล้ๆเลย
แดดร้อนมากเลย ไม่มีร่มเลยที่กลาง กางเต็นท์เสียเงินหนึ่งร้อยบาท นะครับ วิวสวยมาก คืนนี้ ฝนตกแน่นอน โอ้ยนับมืดหน้ามืดมาก ตอนนี้ก็อยู่ในเต็นท์หลบแดดหลบหลบแดด ไม่มีไม่มีร่มเลยแถวนี้ แต่ หมอกไหล ตอนนี้ก็เป็นเวลา เก้าโมงเก้าโมงครึ่งนะครับ จากให้ดูบรรยากาศไปแล้วเมื่อกี้ ตอนแรกแดดเปรี้ยงเลย ตอนนี้ก็ หมอกลงแบบหนามากเลย แต่แถวนี้ไม่ค่อยมีร้านค้าต้องลงไปข้างล่าง เมื่อกี้เจอเพื่อนบ้าน เขาอยู่เต็นท์ข้างบนเขาขี่มอเตอร์ไซค์มาเหมือนกัน เห็นแวบๆเมื่อกี้ เอ ดี วี มั้ง เขา พอดีเขาจะลงไปเซเว่นข้างล่างนะ ข้างล่างภูทับเบิกไอ้ตรงทางขึ้นน่ะ เขาก็ถามว่าเอาอะไรไหมอะไรเงี้ย <laughs> ก็เลยแบบฝากเขาซื้อรองเท้าแตะ คือตอนแรกหยิบมาแล้วนะรองเท้าแตะ หยิบมาแล้วก็วางไว้บนเก้าอี้ ก็วางไว้อย่างนั้นนะไม่ได้เอาเข้ารถ เก้าอี้ก็อยู่ข้างๆรถอะตอนออกมา ก็เลยแบบ ไม่มีรองเท้าใส่ อุ้ยหนาว หมอกหนามากมองอะไรไม่เห็นเลย หืม พอไม่มีแดดนี่หนาวเลย ดูที่ไอหมอกแบบ คืนนี้น่าจะหนาวอะ ฝนจะตกเลย แล้วทับเบิกรู้ๆอยู่ฝน แบบลมแรง มากางเต็นท์ที่ทับเบิกนี่ไม่ค่อยมีประวัติไม่ค่อยดี ลมแรงเต็นท์พังประจำเลย คืนนี้ถ้าเกิดเต็นท์พังเนี่ยก็ไม่รู้ไปหลบไหนด้วย หลบในห้องน้ำในห้องน้ำอยู่ข้างๆไปนอนในห้องน้ำ <laughs> นี่ก็ขึงเชือกอะไรล็อกไว้ดีๆแล้ว โอ้ย เย็นสบาย ไม่มีอะไรกินเลย นี่ครับ อาหารเช้าแคมป์ ง่ายๆหม้อแม่งกังมากเลย ตอนแรกว่าจะแบบว่าเอาอุปกรณ์แบบทำชาบูอะไรเงี้ย แค่นี้ก็เต็มรถแล้ว ก็เลยแบบ เอามาแค่หม้อกับ เตา เดี๋ยวต้องหาซื้อเตาใหม่เนี่ย เตานี้มันใหญ่ไป ขนลำบาก เดี๋ยวเอาแบบเตาแบบพกพาธรรมดาเล็กๆมา ใส่เครื่องปรุงลงไป นี่แหละอาหารชาวแคมป์ วิวหลักล้าน ไปดูในเต็นท์กัน อะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลย อืม เนี่ยขนมาได้ไงอ่ะขนมามอไซค์เนี่ย เต็มประเทศเลย ฟ้าครึ้มแล้ว รีวิวมาม่า กินมาม่าวิวหลักล้าน กินมาม่าท่าม อ่า ท่ามกลางสายหมอก และ ฝนโปรยปราน ฝนลงเม็ดนั่นแหละ การรีวิวมาม่า อร่อยมาก เอาไงแน่เดี๋ยวฝนเดี๋ยวแดดเดี๋ยวหมอก แดดมาอย่างแรงเลย เมื่อกี้ยังมีหมอกเลย แดดมาแล้ว ขี่มาสี่ร้อยโล เพื่อมากินมาม่า <laughs> วิวสวยมาก เต็นท์ก็ใหญ่ดีนะ พันเจ็ด เฮ้ยแต่ชอบนี่มากเลยเนี่ย ไอเนี่ย ที่นอนพองลมเนี่ย มันพองลมออโต้นะ แค่เปิดจุกอินมันยังมีอินอินกับเอา มีลมเข้ากับ ลมออก หนาหนา สี่จุดห้า เซนเนี่ย ดีมากเลย นุ่มมาก ลุงยี่ซื้อตอนแรกแต่แพงเลยนะ พันพันสี่ มันมีแบบสาม สาม สามเซนเจ็ดร้อย อืม มันบางบางกว่านี้ เจ็ดร้อย เพิ่มมาอีกเซนเซนครึ่งเพิ่มมาอีกตั้งเท่าตัวเพิ่มมาอีกตั้งเจ็ดร้อย แต่ว่ามันดีนะตัวนี้มันแบบเนี่ย มันมีซิปแบบว่าถ้าจะซื้อสองอันเนี่ย แบบรูดให้มันติดกันได้ ดีแคทลอน ของ ซื้อที่ดีแคทลอนมา ของ เคียวชัว องเก้าอี้ เครื่องไปช็อปมาพร้อมเต็นท์เนี่ย ตอนนี้ก็เหลือโต๊ะโต๊ะเล็ก ไว้สำหรับพกพามอไซค์ เนี่ย นี่ปลั๊กไฟก็เอามาเอง ปลั๊กไฟอยู่ข้างนอก ดีมีไฟแล้วร้อยเดียวเอง มีไฟให้นี่ก็ชาร์จ โทรศัพท์ ชาร์จโทรศัพท์ชาร์จไอ้แบตกล้อง นี่ขนาดไม่ได้เอากล้องไอ้ mirrorless มาเนี่ย ดีแล้วไม่เอามา แม่งไม่มีที่จะใส่ <laughs> ดูดิเห็นป่ะไม่รู้เนี่ย หมอกหมอกไอหมอก เห็นไหม ไอหมอกมันไหลเข้ามา อืมฝนไม่ตกแล้ว เย็นลมพัดเย็นเข้ามา ว้าว ฝนไม่ตกอ่ะ อืม ตรงนี้ก็เป็นถนนนะครับเป็นเข้าไป ที่พัก ของไอ้ สวนสวนสวรรค์ ก็ตอนแรกเราไปพักนั่นแหละแล้วมันเต็ม แล้วพอดีเขาก็ชี้มาตรงนี้ว่างอยู่ เดินมาหน่อยหนึ่งตรงนั้นเป็นที่จอดรถ ฝนตกครับตอนนี้ แต่สบายนะ เย็นอากาศเย็นมากเลย โอ้ ตกหนักเลย นี่น้ำท่วม น้ำขัง นี่ครับเอาถุงพลาสติกห่อไว้ มันเป็นปลั๊ก ยู เอส บี ไม่อยากเอาให้มันตากฝน ก็เลยเอาถุงพลาสติกมาครอบ
ฝนตกอีกแล้ว ฝนตกทั้งวัน